สบายดีมื้อนี้เฮามาเที่ยว เที่ยวไสบอกแง่ผู้บ่าว
Terminal 21 พระราม 3
Terminal 21 พระราม 3เอามากัน3คน4คนจ้า มากับคุณยิ่งแม่
Wow.
มากับไอ้อ้วน แล้วก็มากับ พ่ออ้วน ไปกันจ้าเฮาสิมาเบิ่ง แบรนด์ Zara ลดราคาว่าซั่นเด้ว่าสิมีหยังให้เฮาซื้อแด่เนาะเฮาไปเบิ่งนำกันจ้า
Wow.
ไปกันจ้า โอ้ยรถมาหลายอยู่เด้ โอ้ยเฮาลืมใส่แมสแหม
ครับ
เฮามารอท่าขึ้นลิฟต์เนาะเข้าลิฟต์ไป อันนี้ ไปส่องกระจกกันจ้ะ สองคนเรามาส่องกระจกกันตอนนี้เรามาหาซื้อของแบรนด์ Zara เราจะได้อะไรไปบ้าง เนี่ยเว้าภาษาไทยเราเด้อ เว้าไปเว้ามาก็ลืมเว้าลาว มีไทยปนมาแล้ว ใส่แมสรอเข้าลิฟต์ ลูกครึ่งครึ่งผีครึ่งคน อันแน่นี่มานำกันนะไปไสไปเที่ยวบ่
ลงเราลง
เอาไปเที่ยวบ่ ลงบ่
ลง
โอเค
ไป
ไป แล้วถ้าเขาลิฟต์เนาะ เฮ้ยติ้งดี ทางใดต่อ ไปทางใด
หาซาร่า
หาแบรนด์ Zara ลดราคา 90% ว่าซั่น
Wow.
สิมีแท้บ่เอาไปเบิ่งนำกัน แบรนด์ Zara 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 อุ้ยเสื้อผ้ามีแต่เสื้องามๆตัวงามๆ
น้องเต็มใส่ มาเดินนี่ ประหยัดเอ
มาแบบนี้ประหยัดแอร์แต่
แต่ไม่ประหยัด
น้ำมันรถหมด
จ๋า
นี
โอ้ดอกไม้
่ อุ้ยเสื้อผ้างาม
เดี๋ยวมีหมีด้วย
อู้กระเป๋า
นี่เฮบอยลด70%
งามคัก ว้าว เข้าไปเบิ่งวะ โอ้สตรอเบอรี่น้องนิวเห็นสตรอเบอรี่ทุกคนโอ้สตรอเบอรี่หลาย เฮ้ยมีลิงมีลิง ลิงบอกอันนี้มันอย่างมีเนาะมีถูกแล้วรถ อุ้ยมีขับรถ
Wow.
งามงามงามรถงามแท้ เฮ้ยมี น้ำ ฟักทอง ฟักทองโอ้ยฟักทองหมีฟักทองใหญ่เออนี่ น้องนิวมักแหม โอ้ หมีบ่นี่ตัวยัง เด้อ น้องนิวเนี่ยที่ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ เอ
โอ
อ้น่ารัก
ก่อนมี
ไป หมีมาตักน้ำตรงนี้
ไปตรงนู้น
ไป ว้าวยังมีเงินเด้เนาะมีเงินหลายๆซื้อเอาซื้อเอา โอ้รถไฟปูนปูน น้องนิวรถไฟปูนปูนฮะนะ
เรือเปล่า
เรือบ่
เรือ ไม่ใช่รถไฟ
<laughs> เหือคิดว่ามันรถไฟสะดอกโอ้เป็นเหือแหม่
เรือเพราะว่าห้างเขาติดริมน้ำติดแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ ห่างติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาบ่
แล้ว แล้วพอพนักงานน่ะจะใส่ชุดกะลาสีหมด
แม่นบ่เออเนาะ โอ้ยเว้าผิดเป็นเหือซื่อๆบ่แม่นรถไฟ
ขึ้นเรือไหม
อุ้ยมีอีกแล้ว มาตามหาแบรนด์เสื้อผ้าซาร่า
Wow.
แต่ตอนนี้ยังบ่เห็นเทื่อ <laughs> เจออีหยังเกาะเซบีน่า
ตอนนี้เจอเซบีน่าอันนี้มัน ซาบีน่า
ซาบีน่าเนี่ย
มาโก้
อู้ย แม่เอาจักสูทบ่หนึ่ง เนี่ย
จั่งซั้นเลย
ในเอิกนะ <laughs> อุ้ยสุดงามอยู่ ว้าว อุ้ยสวยงามทุกคน เฮ้ยเนี่ยเขาตกแต่งงามเด้เนาะ งามเด้ น้องนิวไม่มีลายสุด ไม่มีลายตัวเนี่ย มีกลางร่มเยอะ
มีร่ม
อ๋อ
กันฝน
ปะ
ไม่เอา
ที่สวยล่ะ
ข้างล่างมันเป็นของกินหมดเลย
เออ อันนี้มีจักสั้น มีกี่ชั้นอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยมา
<laughs> ยังบ่เคยมา
นี่มีตู้ไดโนเสาร์ด้วย นี่อยู่ข้างนี้พอแน่
ว่า ชั้นล่างก็สิเป็นร้านเขาขายของกินว่าซั่น ขายของกินขายเครื่องใช้ต่างๆเนาะทุกคน เอ๊ะสิฮอดแล้วสิฮอดแล้ว ลด 90% แท้บ่ เราสิได้หยังแด่ไปเบิ่งนำกันจ้ะทุกคน อุ้ยเห็นแบ่ก่อนเนี่ยโอ้ มันรวยจังหนูเนี่ยมันใส่สร้อยด้วย ใส่สร้อยด้วยโอ้ โอ้ยมีหมูนะ หมูอูดอูด
Wow.
อุดอุด
มีหมูมีสัตว์หยังให้เบิ่งเด้ ทุกคนมีกระต่ายเนี่ยอุ้ย อุ้ยตัวอีหยัง อุ้ยนี่กระรอก อุ้ย
อันนี้กัดนะอันนี้กัดนะอันนี้กัดนะ
ไม่ใช่ลิงลิง ลิงมา ลิงมาโซเซต อุ้ยมีป่าเด้ โอ้เขามีสัตว์ให้เบิ่งอยู่ ให้ทุกคนเบิ่งมาชมเบิ่งป่า ป่าโอ้ยป่า ไป ไปก็บ่ได้เนี่ยบนนี้เขาก็ตักป่าเนาะให้เด็กน้อยตักก็ได้ผู้ใหญ่ตักก็ได้ ว้าว เฮ้ยอยากใส่แบบนี้บ้างอ่ะ <laughs> อยากใส่แบบนี้ โอ้หมวก นี่ อยู่ใส่ ว่าบ่โอ้รถไฟปูนปูน ป้านี่
นี่พอดูดิเป็นเหล็กเลย
รถไฟที่น้องนิวมาหันน่ะปูนปูนชักกระดักชักกระดักชักกระดัก <laughs> น้องนิวบอกว่ารถไฟปูนปูนชักกระดักชักกระดักเนี่ยเห็นแล้ว อยู่ไส ว้าวนี่ อันนี้ขายเสื้อผ้าผู้ชายเนาะ เครื่องนุ่งผู้ชาย หลาย
ต้องดูราคา
300กว่าบาท
ใช่ถ้ามันไม่ลดลงมาก็ทำให้ ไม่จบเหรอ เย้นี่แหละลูกไปเล่นม้าหมุน
ไปตามหาต่อเนาะทุกคนไปซ่องหาอีกข้ามข้ามเออเด้อเก่งหลาย แบรนด์ซาร่าหาอยู่ไสเนาะ ยังบ่พอเด้ โอ้ มันจะของดีๆพวกเจ้า ลูกโป่งยักษ์ อ๋อนี่
อุ้ยอุ้ยคนขี่ม้าด้วย
นี่ม้า ม้าน้องนิวเห็นม้าบ่ นี่ป๊าป๊าเอาน้องนิวเอาลูกดูม้าหน่อยจับม้าหน่อย
<laughs> กลัวกลัวกลัวจะจับ
มาถ่ายรูปให้เนี่ย
อ่า โอ้ยหนี
เขาเอิ้นอีหยังแล้วก็เนี่ย
นี่รอไหม
รอแท้ผู้บ่าวคือรอแท้
รอ รอ
<laughs> รอเข้ามา เนาะแม่ รอเนาะ <laughs> รอต่อไป ไปหาต่อ ยังบ่พอเทื่อ แบรนด์ซาร่าแบรนด์ซาร่า
มีแต่ฟีล่าเจอแต่ฟีล่า
ฟีลงฟีล่าอยู่นี่แหละบ่เห็นซาร่าจักเทื่อซาร่าหนี
น้องนิ้ว
ถุงเท้าถุงตีน
โอ้ยมีฟลามิงโก้อยู่ข้างล่างเลย
ฟลามิงโก เขาบอก
เมื่อกี้เราไม่ได้ผ่านชั้นนั้นใช่ไหม
ไม่เรายังไม่ได้ลงไป
นั่นมันใต้ดินหรือเปล่า
เดี๋ยวเราค่อยลงไป
น่าจะใช่ อาดิดาส วะ ใหญ่ โอ้เรือเขาพายเรือกันนู่น นี่โอ้นี่ ลูกบอลใหญ่ลูกบอลยักษ์ ข้างบน อ๋อเขามาถ่ายรูปถ่ายเรือกันลิ้นอยู่นี่แม่ อุ้ยมีหมานำ โอ้ ถ่ายรูปได้ ระวังเด้อเขาว่า ระวังพื้น ต่างระดับ
โอ้ยได้ขึ้นเรือด้วยนะเนี่ย โอ้โหเหมือนอยู่เวเนเซียเลยทีเดียว
แมสมาก่อน แมสออกก่อน ถ่ายรูปก่อนหันหน้าไปหาอาม่าก่อน ป๊า อย่างนี้
หันมาดูกล้องเร็ว หันมาดูกล้องนี่นะ
หมาน้อย หมาน้อยมานี่มานี่ มาน้อย
ได้
เสร็จแล้ว โอ้มีดอกไม้น้ำเนี่ย ดอกไม้งามงาม ดอกไม้สวยๆไอ้ยา เขาตกแต่งได้งามอีหลี เว้ากับบท็อปเขาว่า นกแก้ว แก้ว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 กินข้าวกับหยัง โอ้ฮอดแล้วนี่แบรนด์โซล่าโอ้ คนเต็มแท้ๆเลย ว้าว โอ้ my god
ตานิวออกไปนะ
เธอพูดไม่ผิด
ตานิวออก
โอเคว่าสิได้อย่างเดียวทุกคนเอามาเบิ่งกัน แม่เขาสิเข้าบนใด <laughs> อู้ คนหลายแฮงทุกคน ซอกเครื่องก่อนเด้อว่าสิได้อย่างใดคนมาเบิ่งนำกันเอาเนาะ คอยมาถ่ายให้เบิ่งตามหลังเด้อเลือกเครื่องก่อนทุกคน คนหลายแฮงถ่ายบ่ได้ โอ้ย เสียงดังแท้ โอ้ย เสียงคือดังแท้ ไป ขึ้นไปชั้นเทิงสุด ส่งแม่ลูกไปค้นเสื้อผ้าแบรนด์ซาร่าว่าซั่นลด 90% ปัน เอียง <laughs> บ่ได้จักโตซ้ำตายแล้วตายแล้วอยากหัวเด้ บ่ได้จักโต เบิ่งอันใดก็เครือเป็นกระปุกกระปะหมดเลย <laughs> บ่ไหวบ่ไหวคนบักหลายๆจ้ะ โคคัดแตกคนลากคนหลาย ที่คนเสื้อผ้า คิดว่าสิได้จักโตสองโตสุดท้าย แฮวโตแวดบ่ได้จักโต ย่างลิ้นดีกว่าเนาะทุกคนเนาะย่างลิ้นแล้วก็กลับบ้านกัน บ่ได้หยังก็สร้างเนาะมาลิ้นซะ เพื่อสิได้มาเห็นว่า มันลดแท้บ่แล้วมันเป็นจะใดว่าซั่นเด้ แต่ข้อยมักเด้การตกแต่งเขาอยู่แถวนี้งามแท้งามว่ะเขาสร้างตกแต่งอ่ะแถวว่าเป็นสีสันอยากเบิ่งอยู่อู้นี่ มีซากุระด้วย
Wow.
นี่อยู่ญี่ปุ่นพวกเจ้ามาฮอดญี่ปุ่นแล้วเด้อ <laughs> ญี่ปุ่นจอมปลอม อุ้ยวิวคักคักคัก
อุ้ย
โอ้ยอยากได้ทองคำซื้อแหวนให้เนี่ย
โอ้โห แปะไว้ก่อน
<laughs> แต่ไอ้ก่อนนี้ต้นซากุระ ซากุระ อะ ซากุระ เอ๊ะขอหน่อย ขอซากุระหน่อย
น้องนิวไม่กล้าขยับไปไหนเลย ตอนนี้ถ้าปล่อยมือน้องนิวไม่กล้าไปไหน
อุ้ยซากุระงามแฮง เนี่ย ถ่ายจริงๆมาถ่ายรูปให้กันเด้อ ถ่ายรูป หนึ่งสองสาม ถ้านับหนึ่งสองสามต้องกระโดด
ใช่เขาจะนึกว่ากระโดด
คนน้อยนี่บอกนับหนึ่งสองสามนี่ต้องกระโดดต่อ
อ๋อเห็นตัวดำๆตัวใหญ่
<laughs> อยากหัวตัวเอง
ๆขายดีมาก
ไปค้นเมืองเสื้อผ้าน้ำเขา
ตุ๊กตาญี่ปุ่น
บ่ได้จักตัว อาชิบะโตะ ว้าวนี่ ตุ๊กตาตักกะเต ตุ๊กตาญี่ปุ่น มาเราไปเบิ่งวิวไป ไปเบิ่งวิวกันเนาะทุกคน ค่อยเบิ่งไปเห็นเรามีเห็นเขาเจ้ายืนเบิ่งวิวอยู่หั่น คือสิงามคัก ไปเบิ่งไปชมนำกันไปทุกคน โอ้ยปราสาท นี่คือปราสาทใช่เปล่า เหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่ โหน้องนิวน้องนิว เห็นไหมเขาชนกัน เขาต่อสู้กัน
Wow.
ถ่ายรูปให้หน่อย
น้องยิวไปหาแม่แป้งเร็ว
ไปอยู่กับแม่แป้งดิ
จะเอาเขาหนีด้วยดูสิ
นั่นแหละได้แค่นั้นแหละ
ถ่ายให้แม่นะถ่ายห่างๆนะอย่า
เออ เอามุดเข้าไปหน่อย หนึ่ง หนึ่ง
หูว่าหู เขาตีมวยกัน อุ้ยดวงดาวงาม มีอีกจุดหนึ่งโอ้ยมีจุดถ่ายรูปบักหลายๆทุกคน
Wow.
อุ้ย ผู้ใดอยากได้รูปงามๆได้วิวงามๆมาถ่ายอยู่พี่เด้อ บ่ผิดหวังแน่นอน ว้าววิว โอ้เฮือใหญ่ เฮือใหญ่เห็นสะพานเด้อเห็นขัวเด้อ มีมุมถ่ายรูป งามๆหลายๆบ่อน หลายบ่อนหลายที่ทุกคน โอ้ยแม่ดารา นี่
เอาแม่ขึ้น มันจะถ่ายรูปให้ ดูคนไม่ค่อยอยากจะขึ้นไปเท่าไหร่ขึ้นไปก่อนเลย
อาแปะจ๋า
เอามองกล้อง
โอ้ยข้อยน่ะยอมรับแบบเขาตกแต่งอยู่นี่น่ะแบบว่าให้มาถ่ายรูปบ่อนลิ้นบ่อนเที่ยวแบบถ่ายรูปงามๆแบบนี้น่ะหลากหลายเอาแท้เอาว่าเดะ เบิ่งไปบ่อนใดก็มีแต่บ่อนแบบเอ้ยกระเปาะกระแปะน่ารักอีหลี <laughs> เนี่ย เขาเจ้าสร้างเฮ็ดโอ้นี่เป็นขนมปัง คือข้าวจี่ปาเต๊เรา <laughs> นี่ เห็นไหม นี่มีหมาแน่ บ่ว่าแต่เบิ่งไปบ่อนใดก็มีแต่ต้นไม้ต้นอันนั้นประดับประดาเขาว่าประดับประดาสวยสดงดงามไปเบิด นี่เราก็มาฮอดสวนดอกไม้แล้วผู้ใดอยากมาถ่ายรูป ถ่ายรูปงามๆวิวงามๆ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ให้ชม วิวแคมแม่น้ำ นี่มีดง นกยูง
Wow.
นกยูงงามแท้ ว้าว ตกแต่งได้เลิศอีหลี เลิศแฮงทุกคน นี่วิวแคมแม่น้ำ เอาแท้ๆนะ นั่งจนฮอด5 6 7โมงแลงเนาะ วิวโคตรจะงามเนาะแม่เนาะ
ใจกลางเลย
มาเที่ยวมาถ่ายรูปอะไร เนี่ยนั่งผ่อนคลาย นั่งผ่อนคลายนั่งออกกำลังกายโยคะอิหยัง ได้ตามสบายโอ้ยตึกใหญ่ตึกสูง เข้าไปถ่ายสวนบะ ปะ เข้าไปทางในเนาะ แดดมันร้อนโพด เป็นรถสไลด์ พาทุกคนเข้าไปเบิ่งในสวนนี้เนาะ ว่ามันสิงามส่ำใด โอ้ถ่ายรูปงามคัก มาถ่ายรูปได้เด้อทุกคน นี่ ว้าว งามแฮง ยอมเลยมักเขาตกแต่งแบบบ่ซ้ำกันน่ะทุกคน แม่ ตกแต่งแตกต่างไปเบิด เนาะ เหมือนเขาตกแต่งแบบแตกต่างกันอะ ตรงนี้อีกที่หนึ่งเป็นแบบนี้อีกที่หนึ่งเป็นแบบนี้แบบเนี้ย มันดูแบบ น่าถ่ายรูปใช่
หลากหลาย
มันมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะที่ให้เล่นเยอะอย่างเงี้ย ว้าว มากับนี่
Wow.
แม่ขนาดห้องน้ำยังเป็น ตกแต่งงาม สำหรับคลิปนี้ก็เราก็จบไว้เท่านี้กันเนาะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แป้งเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งเฮ็ดคลิปต่อไปทุกคน
นี่หุ่นเขาลากรถไง
บ๊ายบายเราเจอกันใหม่